ไหนไหนขอดูอาการคนอยากไปเที่ยวหน่อย <laughs> จะไปเที่ยวไหนนะครับ
รอติดตามกันนะคะ
โอเค ไปยังครับ
ไปเลย
วันนี้มีสารถีนะมี ครับเพจ บ้ากามยุคเก้าสิบนี่ ครับ
ไปไหนครับ
นี่จะไปเที่ยวครับไปเติมน้ำมันเองเลยนะครับเนี่ย โอเคครับเต็มถังนะครับวันนี้ไปเที่ยวด้วยกันนะครับไปเลย
โก ไม่คุณไม่ได้
อ่าครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ อันนี้วันนี้นะครับเราจะไปเที่ยวที่จังหวัดพะเยานะครับแต่นี่เป็นจุดเช็คอินที่แรกนะครับก็คือน้ำพุร้อนนะครับที่แม่ขจานะครับดูครับดูข้างหลังนะฮะ อันนี้เป็น น้ำพุร้อนนะครับกำลังร้อนเลยนะครับ เราเป็นจุดพัก เป็นจุดพักรถนะครับแป๊บหนึ่งนะครับก็นักท่องเที่ยวบางตานะครับส่วนมากจะไปที่เชียงใหม่หมดเลยนะครับแต่เราหนีเชียงใหม่นะครับตอนนี้เราไปพะเยานะครับนักท่องเที่ยวหวังว่าคงไม่เยอะนะครับ อันนี้ก็พักรถนะครับก็ โอเคครับ บรรยากาศสบายๆนะครับ ดีมากเลยนะครับ ไม่มีการต้มไข่นะครับเป็นแค่พักรถนะครับ วันนี้เป็นไงวันนี้เราจะไป พะเยาเป็นไงมาฮะ
พะเยารอเธออยู่ค่ะ
เอ้ยพะเยารอใครฮะ <laughs> พะเยารอเธออยู่นะฮะ ไปกันเลยนะฮะ ตอนนี้เรามาถึงที่ไหนนะครับ
วัดค่ะ
วัดอะไรครับเนี่ย
วัดอนันตโย
วัดอนันตโย จังหวัดพะเยานะครับ อ่าเรามาทำบุญที่นี่เลยนะครับ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวเราไปซื้อดอกไม้กันนะคะ
อ่า โอเคครับผม
เดี๋ยวเราไปไหว้พระกันนะคะ
ครับผม วัดอนันตโยนะครับตั้งอยู่บนดอยบุษราคัม ห่างจากตัวจังหวัดของพะเยานะครับไปประมาณยี่สิบกิโลเมตรนะครับ บริเวณดอยบุษราคัมและม่อนพระนอนประกอบด้วยพระพุทธรูปศิลปะสุโขทัยลักษณะงดงามมากนะครับ ประวัติของวัดอนันโยนะครับ พระอาจารย์ไพบูลย์สุมังคโล ขณะนั้นท่านอยู่ที่วัดรัตนวนารามนะครับ ท่านได้มีปรากฏการณ์เห็นทรายทองไหลลงมาสู่วัดเป็นสาย รังสีแสงของทรายทองที่ไหลพรั่งพรูราวกับสายน้ำนั้น อาบวัดทั้งวัด จนแทบจะกลายเป็นวัดทองคำเลยนะครับ ท่านมองตามลำแสงสีทอง ไปก็มองเห็นเขาที่อยู่อีกฟากหนึ่งของกวานพะเยานั่นเอง จากนั้นได้มีโยมมาอาราธนาให้ไปดูสถานที่สำคัญและแปลกประหลาด เพื่อจะได้สร้างสำนักสงฆ์ไว้เป็นที่บำเพ็ญกุศลของชาวบ้านจนถึงปัจจุบันนั่นเองนะครับ
เดี๋ยวครูบุ๋มจะพาไปดูบุษราคำกับงาช้างดำนะคะ
มีเป็น
ไปเลย
signature ของวัดเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ มาเลยค่ะ
คุณบุ๋มคะ
ค่ะ
ปีใหม่นี้มาทำบุญที่นี่รู้สึกยังไงบ้างคะเนี่ย
โอ้รู้สึกอิ่มบุญค่ะ สดชื่นแจ่มใสต้อนรับปีใหม่แล้วนะคะเนี่ย
มัน บรรยากาศเป็นยังไงบ้าง
บรรยากาศเย็นสบายค่ะ
ร่มรื่น
ร่มรื่นค่ะ
ครับเดี๋ยวเราจะไปที่ กวานพะเยานะครับ
เดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะ
ค่ะ